การเผาถ่านเป็นอาชีพที่รายได้เยอะ แต่คนไม่รู้หรอก แต่มองดูกระจอกที่เป่งเลยแล้วเผาถ่านอย่างเมื่อก่อนเนี่ยกระสอบละ300 200เนี่ยเขายังอยู่ได้ แล้ววันนี้เผาถ่านเตาหนึ่งได้2กระสอบน้ำส้มควันไม้20 ลิตร เผาถ่านเตาหนึ่ง 2,000 กว่าบาท ได้น้ำส้มควันไม้ขายใครมึงมีกันหรือยัง ตอนนี้ไม่พอขายนะครับ ไม่กล้าประกาศขาย พอประกาศไปหน่อยมี100 ลิตรลองประกาศไปปุ๊บ3 วันหมดแล้วนานทีปีหนตั้งแต่สร้างมาตรงนี้วันนี้ก็อาจารย์ของเราอาจารย์เกิกก็มาเยี่ยมเยียนนะวันนี้นะครับ จริงๆที่อาจารย์เกิกมาวันนี้จริงๆแกก็ไม่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนแล้วกูตื่นขึ้นมามันไปไหนกันหมดวะก็เลยตามมานะครับ
ตอนนี้เราใช้วิธีการเดินเท้านะครับ จากฟาร์มโกโก้นะครับ ไปที่แปลงสาธิตการเผาถ่านนะครับ เผาถ่านกับแปลงทำดินจากใบอ้อยนะครับ
ไม้ที่ได้มาจากตรงนี้ก็คือชาวบ้านแถวเนี้ยเขาตัดไปขายโรงไม้ เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ซื้อมาซะนะครับ ตรงนี้จุดประสงค์ของหน้าเขาก็ต้องการสร้างงานในชุมชนนะครับ ใครไม่มีงานก็ให้มาทำมาเผาถ่านนะครับ มากันน้ำส้มควันไม้เพื่อจะมีรายได้นะครับ ตรงนี้สำหรับใครไม่มีงานทำเราก็จะใช้ทรัพยากรในท้องที่เรานี่แหละนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ก่อน เราก็เอามาทำนะครับถึงว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับแต่ตัวนี้การเผาถ่านเนี่ยมันเตาใหม่ คนก็ยังใหม่นะอะไรใหม่ๆ มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง แปลงนี้เป็นป่าอ้อยนะครับ20 ไร่ที่เขาเช่านะครับ เป็นที่เขาเช่า คราวนี้หมดสัญญาเช่าเราก็เอาคืนนะครับ เราจะเห็นว่าใบอ้อยที่รถตัดมันเกลื่อนกลาดไปหมดเลย ถ้าเราเผาทิ้งก็เท่ากับเผาเงินเผาทอง แต่คราวนี้เรามีรถไถ เดี๋ยวเราก็ไถมากองรวมกันไว้นะครับเรายังไม่ทำปุ๋ยรอฝนตกให้มันนุ่ม เราค่อยมาคลุก วันนี้ปุ๋ยคอกเราเตรียมมาพร้อมแล้ว ของทุกอย่างเราพร้อมแล้ว รอน้ำฝน ถ้าเกิดเราจะมาลดน้ำเนี่ย มันต้องใช้น้ำเป็นแสนๆลิตรนะครับ เราไม่เอา เรารอมันก่อนแล้วฝนตกมานุ่มเราค่อยมาคลุกนะครับ ค่อยมาคลุก เราก็จะมีดินปลูกต้นไม้มหาศาล มีปุ๋ยอินทรีย์มหาศาลสำหรับใช้ในพื้นที่เรานะครับ เหลือก็อาจจะขายเป็นรายได้เข้ามาเลี้ยงในที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแล้วเนี่ยคือปุ๋ยเนี่ยเป็นร้อยๆตันนะครับ เป็นร้อยๆตัน ถ้าทำกันจริงๆ เผาทิ้งนี่ไม่ได้สักบาทเลยนะครับ ตรงนี้ เรากวาดใบไม้ก็เกือบตายได้นิดเดียวเลย อันนี้มหาศาล การปลูกอ้อยถ้าคิดจะใช้รถตัด ก็วางแผนปรับพื้นที่ให้ดีใช้รถตัดได้แต่จะปลูกอ้อยเหมือนเขาที่ดินสูงๆต่ำๆต่อไปปลูกรถอันนั้นมันตัดไม่ได้ ก็มาอ้างว่าต้องเผา ถ้าจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีการวางแผนที่ดีก่อนนะครับนั่นก็เรื่องของเขา พูดมากแล้วก็จะด่าอีก แต่เราเห็นในวิกฤตนั้นเป็นโอกาส เราก็จะทำ นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่เรียนรู้สำหรับเผาถ่านต่อไปก็จะมีโรงเรือนสำหรับเก็บถ่านสำหรับคนเผาถ่านมาพักนะครับ ทำเป็นล่ำเป็นสันเดี๋ยวปลูกป่าตรงนี้ประมาณ20 ไร่เนี่ยก็ถ้า3 ข.รุ่นที่24ท่านใดสนใจ จะมาฝึกวิทยายุทธเชิญเลยนะครับ ตรงนี้จะมิติใหม่ เราจะไม่ปลูกมันแต่ต้นไม้อย่างเดียว อ้อยขึ้นมั่งก็ปล่อยมันไป กล้วยมาเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับคราวนี้ปลูกป่าในป่าละ ไม่ต้องไปดูแลมันละให้ป่ามัน เกื้อหนุนจุนเจือกันนะครับ มีพี่เลี้ยงเดี๋ยวกล้วยอยู่ในนี้ถ้าจะปลูกก็น่าจะสัก1,000 ต้น ปีนึงได้กล้วย1,000 หวี หวีละ100 แสนหนึ่งนะนี่บัญญัติแต่ยางเลยนะเนี่ย
กล้วยอะไรขายหวีละ100ท่าน
เครือละ100
อาจารย์บอกหวีละ100ผมก็งงใครจะซื้อหวีละ100
อ้าวขายหวีละ100จริงๆส่วนจะใครจะซื้อก็รู้ละ ของเราไม่ต้องกลัวของเราอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างนี้แม้แต่ในที่ร้านโกโก้ทุกอย่างก็อินทรีย์หมดปูนที่ยังเทนี่ก็ยังใช้ปูนอินทรีย์เลย เราอินทรีย์ทั้งหมดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ฝึกนะเผาถ่านจริงๆการเผาถ่านเป็นอาชีพที่รายได้เยอะ แต่คนไม่รู้หรอก แต่มองดูกระจอกที่เป่งเลย แล้วเผาถ่านอย่างเมื่อก่อนเนี่ยกระสอบละ300 200เนี่ย เขายังอยู่ได้แล้ววันนี้เผาถ่านเตาหนึ่งได้2กระสอบน้ำส้มควันไม้20 ลิตรเผาถ่านเตาหนึ่ง 2,000 กว่าบาท เท่ากับทำงานวันหนึ่งเตาหนึ่งเนี่ย 2,000 กว่าบาท มีที่ไหน แต่น้ำส้มควันไม้ขายใครมึงมีกันหรือยัง ครับตอนนี้ ไม่พอขายนะครับไม่กล้าประกาศขาย พอประกาศไปหน่อยมี100 ลิตรลองประกาศไปปุ๊บ3 วันหมดแล้ว ให้มีมากพอเราไม่ต้องกลัวนะครับคนจะต้องใช้อีกมากมายมหาศาลนะครับ คนที่เผาถ่านไม่ได้ไม่มีโอกาสเผาถ่านแต่ได้ใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยมันมีอีกเยอะ นะครับ ทำมันให้ได้ทำมันให้ดีไม่ต้องกลัวทำแล้วจะไปขายใคร เรามีมันหรือยังตรงนี้ อย่ากังวลนะครับอย่าวิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับทำมันซะ นะครับถ้ามีเยอะเขามาเมื่อไหร่เราก็มีขายเขาก็มาตลอดมีมั่งไม่มีมั่งเขาก็ไม่มา ใช่ไหมครับ ในตรงนี้ อย่างต่ำเราก็มีสินทรัพย์มีของใช้เต็มที่เลยอย่างของนะนี่ก็ ประมาณ 20-30 ไร่ เหลือเฟือนะครับลดรายจ่ายแม้ไม่ได้ขายก็ลดรายจ่ายแบบมโหฬาร นะครับตรงนี้
ที่รู้จักท่านอาจารย์เปียกกับท่านดรครับ เพราะ เมื่อ5 เดือนที่แล้วนะครับ ขับรถผ่าน ที่เขาฉกรรจ์เห็นป้ายที่ท่านเห็นนะครับ ที่ หน้าปากซอยครับ ก็เลยเข้าไป <laughs> ก็เลย ไปเห็นป่าแล้ว หลงรักนะครับ ว่าเราอยากจะมีป่านะครับ ก็เลยตกลงลงคอร์สอบรมรุ่น 20 นะครับ หลังจากอบรมเสร็จก็ปลูกป่าเลยนะครับ ปลูกป่าแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ จนถึงวันนี้ครับ ประมาณ 5 เดือนกว่าๆนะครับ แต่ผมก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับ ก็คือยังทำงานอยู่ ผมอยู่สมุทรปราการนะครับ ใช้เวลาว่างๆนะครับ มาพัฒนาบ้านเกิดนะครับ หวังว่าอีก 5 ปี 10 ปีเราจะเกษียณเราก็สามารถที่มาทำตรงนี้ ให้มันเกิดรายได้ได้นะครับ แต่ทุกวันนี้ใช้เวลาที่นี่ประมาณเดือนละ 20 วันนะครับ แล้วก็กลับไปทำงาน ด้วยนะฮะ เริ่ม เผาถ่านเนี่ยจะเห็นว่าท่านเดินมาเราก็เผาตรงนั้นนะครับ เตาหนึ่งได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เผาครั้งแรกไม่ได้ถ่านเลย ได้น้ำส้มควันไม้ 2 ลิตรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ ให้ทีมงานทำบ้าง เราทำเองบ้าง แล้วก็วันนี้นะครับเราสร้างเตา 10 กว่าเตานะครับ ทุกวันนี้ทุกท่าน มีการเรียนรู้แล้ว ถ้าอาจารย์เปียกบอกจนหมด แล้ว นะครับ หลักสูตรเดียวกันครับ 24 รุ่นเหมือนกันหมด ท่านบอกหมด รุ่นละ 40-50 คน ไปไม่รู้กี่พันคนละ แต่เชื่อไหมว่า บางคน กลับไปก็ไม่ทำเลย บางคนก็ทำครั้งสองครั้งแล้วก็เลิกล้ม มันขึ้นอยู่แค่วิธีคิดแล้วก็ รู้แล้วทำหรือเปล่านั่นเองครับ ทีนี้ พอเรามาทำตรงเนี้ย มันทำให้เรายังไว้กระทำเกษตรกรมีคนถามว่า ทำเกษตรเนี่ยแล้วจะ มันได้จริงเหรอ จะ มันดีกว่าทำธุรกิจยังไง ดีกว่าทำงานยังไงนะครับ ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันจะ ได้เงินแค่ไหนหรือกำไรมากแค่ไหน แต่สิ่งที่ได้คือ ความสุขใจนะครับ แล้วก็ เราชอบ ก่อนเราจะไปนะครับ ก่อนที่เราจะจากไป เราได้สร้าง อะไรดีๆไว้ให้กับโลกนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนหลายๆคน แต่เราสามารถสร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับโลกนี้ได้นะครับ ผมก็อยากจะทำแล้วก็อยากที่จะ สานต่อ ช่วยเหลืองานท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ว่า อยากจะให้ทุกท่านที่เป็น ศิษย์สามขอนะครับ กลับไปสร้างป่าได้เยอะๆนะครับ มีอะไรก็ ถ้าผมช่วยได้นะครับ ผมก็จะช่วยนะครับ จะไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเป็นกระบอกเสียงต่อไปนะครับ ว่าที่นี่นะครับ สร้างงานสร้างป่า สร้างโลกสีเขียวได้นะครับ
ความในใจจากคุณณรงค์นะครับ
โอ้เก่งครับเก่ง
นะครับ สามขอรุ่น20นะครับ
ตอนหนุ่มไฟแรงเนาะ
มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างโลกใบนี้
เก่งมาก
นะครับ สร้างชุมชนนี้นะครับ การทำทุกอย่างนอกจากตัวเองครอบครัวแล้วยังเผื่อแผ่ไปถึงบุคคลอื่นอีกน่ายกย่องนะครับน่ายกย่อง แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับพวกเราสามขอทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้ตบมือให้คุณณรงค์อีกทีนะครับ
ครับ
โอเคครับ
มาอบรม3 ขอ ประทับใจมากๆครับ เนื่องจากว่า เรามาแล้วเราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างสิ่งแรกเลยที่เราได้เรียนรู้คือเราสามารถทำดินใช้เองได้ เราสามารถทำปุ๋ยใช้เองได้ซึ่งดินและปุ๋ยที่เราทำเนี่ย ความรู้จากอาจารย์เปียกนะครับอาจารย์เปียกเป็นผู้สอน อาจารย์สอนได้ละเอียดมากแล้วอธิบายทุกขั้นตอนครับอธิบายให้เราได้เข้าใจรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร แล้วเป็นการทำดินที่มีคุณภาพเป็นการทำปุ๋ยที่มีคุณภาพนะแถมสุดท้ายด้วยการเผาถ่านน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่าน ซึ่งน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันเป็น ตัวสำคัญที่สุดที่เราจะใช้ในการทำปุ๋ยและใช้ในการทำดินเพราะน้ำส้มควันไม้ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคเชื้อราจริงๆวันนี้ก็ประทับใจที่มาเห็นพี่ณเผาถ่าน10 เตา เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวผมจะไปทำสัก20 เตาแข่งกับพี่ณหน่อย <laughs> อีก19 เตาเดี๋ยวเก็บไว้ทำที่หลังแล้วค่อยๆเพิ่มไป ผมเหนือกว่าแล้วนะอะไร20 เตาแล้วโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาดูการ ทำของมินะนะครับ ก็ จะเป็นรูปแบบ ที่ เป็นตัวอย่างให้เราได้นะครับสำหรับใครที่คิดกำลังที่จะปลูกป่า จะปลูกใส่ไร่นา จะปลูกใส่สวน จะปลูกใส่ ป่ามันจะปลูกได้ยังไง นะครับ นี่ครับมาดูเอาเลยครับว่านี่พี่เขากำลังจะปลูกใส่ป่าอ้อย นะครับ สามขอรุ่นที่ 24 ครับท่านใดที่มีเวลาว่างๆนะฮะ เดี๋ยวทางเพจก็จะบอกข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามารวมตัวกันปลูกต้นไม้เมื่อไหร่นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน และผู้ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ นะฮะสามารถมาได้นะครับ นะฮะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับโกโก้วันนี้นะฮะ สำหรับฟาร์มโกโก้ นะฮะฟาร์มโกโก้คาเฟ่เนาะนะครับ โกโก้อร่อยมากครับ ถ้าเป็นไปได้อยากกินอีกสัก2 แก้วนะฮะ นะครับกลับไปนี้ผม คงได้กินนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาโปรโมทแล้วนะครับ พี่น้องทางบ้านครับ เชิญมาได้ครับฟาร์มโกโก้คาเฟ่แห่งวังน้ำเย็นนะครับ แห่งวังน้ำเย็นสระแก้วครับ ขอบคุณมากครับ
ได้มาเรียนรู้เรื่องการปลูกป่า การทำดินใช้ การทำปุ๋ย ซึ่งมันเปิดมุมมอง หลาย ๆ อย่างให้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่เปิดคอร์สนี้ ขอบคุณรุ่นพี่ที่ดูแล ที่คอยแนะนำค่ะ ได้เรียนรู้ว่าการปลูกป่าในพื้นที่ ไร่โดยไม่ต้องปรับเป็นยังไง ได้เรียนรู้มาเห็นของจริงของโกโก้คาเฟ่ ในการปลูกป่าร่วมกับ การทำธุรกิจเชิงท่องเที่ยวเริ่มต้นยังไงค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ ทำให้ได้มุมมองต่างๆค่ะ
คนรักป่า